หนึ่งกไก่ขอพึ่งสองศูนย์แปดหก ไปที่รถท่านด่วนเลยครับ ในรอบต่อไปนะครับ ลงทำงานแข่งขันในเวลา สิบนาฬิกา เป็นการแข่งขันหญิงเดี่ยวอายุไม่เกิน แปด ปี เด็กรอบแรกนะครับ และหญิงเดี่ยว สิบ ก็ท่านนักกีฬามาถึงสนามได้ สิบนาฬิกานะครับ หญิงเดี่ยว แปด ปี หญิงเดี่ยว
ขันประเภทชายเดี่ยว กฤตินโกยกุล ครับผมลำดับต่อไป
ก็อยากจะขอบคุณสมาคมกีฬา Lawn Tennis นะครับ แล้วก็ปตทนะครับ แล้วก็ สิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับ แล้วก็ สนามเทนนิสพีระมิดนะครับ แล้วก็ อยากจะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนนะครับ ที่ให้การฝึกซ้อมผมนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆกรรมการและบอลบอยทุกคนนะครับ ที่ทำงานกันอย่างเหนื่อยนะครับ ก็ขอบคุณครับ
สำเร็จนะครับ ครับผมขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับแชมป์และรองแชมป์ของ